ฟ่านปิงปิงเปิดภาพประวัติศาสตร์พร้อมหน้าครอบครัวฉลองวันเกิด สี่สิบ ปี ต้องบอกเลยว่าถ้าหากคิดถึงนางเอกซุปตาร์ตัวแม่แดนมังกร ชื่อของฟ่านปิงปิงต้องติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ด้วยความสวยที่เป็นประจักษ์สายตาคนทั่วทั้งโลก บวกกับความสามารถจึงไม่แปลกที่เธอจะได้รับความนิยมชอบเป็นที่รักของคนมากมาย แต่เรื่องราววุ่นๆก็เกิดในเมื่อปี สองพันสิบแปด กรณีเลี่ยงภาษีจนเธอต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการพักใหญ่เลยทีเดียว แต่ปัจจุบันฟ่านปิงปิงก็หวนกลับมารับงานอีกครั้งและล่าสุดฟ่านปิงปิงก็ได้อัปเดตเรื่องราวผ่านวีโบเนื่องในวันเกิดครบ สี่สิบ ปี ฟ่านปิงปิงได้กลับบ้านไปพบครอบครัว พร้อมแชะภาพสวยๆ ร่วมเฟรมคุณแม่และน้องชายสุดหล่อ ฟ่านเชิงเชิง เป็นโมเมนต์เล็กๆ แต่ฟ่านปิงปิงก็บอกว่ารูปเมื่อวานพวกเราสามคนไม่ค่อยถ่ายรูปร่วมกัน มีความสุขจัง และต้องบอกว่าฟ่านปิงปิงในวัยเลขสี่นั้นยังคงความสะพรั่งไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ